สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยธนาคารเขาออกมายืนยัน แล้วก็มาเน้นย้ำนะครับว่าธนบัตรที่ระลึกสามารถแลกเปลี่ยนหรือนำฝากธนาคารก็ได้นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับนายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ ในฐานะประธานกรรมการสมาคม สถาบันการเงินของรัฐ ได้พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าสถาบันการเงินเนี่ยไม่รับฝากแลกธนบัตรที่ระลึก เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 นั้น สถาบันการเงินของรัฐทั้ง 9 แห่งยืนยันนะครับว่าลูกค้าประชาชนสามารถใช้ธนบัตรที่ระลึก เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทั้งชนิดราคา 1,000 และ 100 บาท ในการชำระหนี้กับสถาบันการเงินของรัฐได้ตามกฎหมาย เช่นเดียวกับธนบัตรหมุนเวียนปกติทุกประการนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสถาบันการเงินของรัฐจำนวน 4 แห่ง ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย มีธุรกรรมทางด้านเงินฝาก ยืนยันว่าธนาคารสามารถรับฝากหรือแลกเปลี่ยนธนบัตรดังกล่าวได้ตามปกติ เช่นเดียวกับธนบัตรหมุนเวียนในปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเครื่องรับฝากอัตโนมัติของสถาบันการเงินของรัฐ ไม่รองรับธนบัตรที่ระลึกรุ่นดังกล่าวทั้ง 2 ชนิดราคา เนื่องจากว่าต้องแก้ไขโปรแกรมที่เครื่องฝากเงินอัตโนมัติทั่วประเทศ ดังนั้นหากประชาชนต้องการที่จะฝากเงินด้วยธนบัตรที่ระลึก ก็สามารถติดต่อขอฝากได้ที่สาขาของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน ธกส และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ทั้งนี้นะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หรือเว็บไซต์โซเชียลมีเดียหรือสาขาของสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งที่ท่านใช้บริการนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ